I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ วี
วันนี้ผมก็จะมาสอนการเดินเกมของ Tulen ป่าใน patch ใหม่กันนะครับผม ก็ step การเดินเกมนี้มันจะทำให้เราเนี่ยรวยขึ้นนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะรวยยังไงเนี่ย มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ผมจะมาเริ่มที่เลน offlane นะครับผม แต่ว่าตรงนี้เขาก็มาเหมือนกันนะ patch ใหม่อ่ะส่วนมากเนี่ยเขาจะชอบมาเล่น offlane กันก่อนใน wave แรกอันนี้ผมจะมาช่วยลิปโป้ในการเคลียร์ wave แรกก่อนนะครับ แล้วก็พาฟาร์มตัวเล็กให้หมดนะครับผม
ระวังพุ่มไม้
แต่ถ้าเกิดเขามาใส่แบบนี้เราก็ใส่ได้เลยนะ เพราะว่า Tulen เนี่ยเรียกได้ว่าเวลหนึ่งเนี่ยเรามีเหมือนสาม skill แล้วทุกคน ว่า skill สองเราเนี่ยมีถึงสาม stack เราสามารถกดได้สามรอบ ในขณะที่ฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะกดได้แค่รอบเดียว แต่ลิปโป้ก็กดได้สามรอบเหมือนกันนะ เนี่ยเราก็จะเก็บตัวเล็กตรงนี้นะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วก็มาเก็บตัวเล็กตรงนี้ต่อ เราจะไม่เสียเวลาไปเล่นต่อนะ ไม่งั้นเนี่ยผมจะฟาร์มช้านะครับ แล้วก็ให้ offlane เนี่ยเข้ามาดูดในป่าด้วย ส่วนมากใน rank สูงๆอ่ะถ้าเกิดเล่น step เนี่ย offlane อ่ะก็จะต้องรู้แล้วว่าต้องจะเล่นแบบไหนนะครับผม ก็จะต้องตามเข้ามาดูด creep ด้วยนะครับ มันก็จะใหม่หน่อยนะครับผม แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเนี่ย offlane จะดูดประมาณสองตัวแบบนี้ แล้วเราก็จะเคลียร์ตัวเนี้ยคนเดียวครับ แล้วก็ไปแท็กกลาง แล้วเดี๋ยวกลางเนี่ยก็จะมาดูดที่ป่า อ่า ไอตรง red เรานะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าเกิดว่าเราจะได้ creep ในเลนอ่ะถึงสองกองเลยนะครับผม แล้วก็ creep ป่าตัวเล็กที่เลน off อ่ะอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ creep ในป่าของเราอีก มันก็จะได้เงินไวอีก แล้วก็เลเวลขึ้นไวมากๆนะครับ เนี่ยผมฟาร์มจบตัวแดงเนี่ยอ่ะเวลผมจะสี่ละ แต่ว่าผมก็มารับ creep เลนกลางได้ไม่ครบนะครับผม ได้ได้ประมาณตัวหนึ่งป่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ
A title is nothing but
เราจบป่าที่ อี เอ็กซ์ พี ประมาณเวลสี่ครึ่งหลอดนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วก็ได้ boost ด้วยหนึ่งข้างนะครับ แต่ตรงนี้โจ๊กเกอร์แหลมแบบนี้ โอเค ได้ฟิกสจวตมานะครับ
A strike from the heavens!
โอเคลาได้ครับผม เดี๋ยวเราเปิดมังกรได้เลยนะเรารีบตีรีบไปครับพยายามล่ากออกมาจากหลุมด้วยอย่าไปเล่นในหลุมครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่ถ้าเกิดศัตรูเห็นเนี่ยเขายัดเราในหลุมได้นะครับผม อ่าเพื่อนโดนดึงไปครับแต่ว่าเพื่อนรอดก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็รีบตีครับ Tulen มันไม่ใช่ตัวที่อ่าไปคอยช่วยเพื่อนอยู่แล้วนะครับผมถ้าเพื่อนเดินดึงอ่าเราก็ต้องรีบ burst มังกรให้ไวนะครับ คมๆหน่อยครับเพราะว่าเราเห็น อีกนิดเนี่ยเลือดน้อยนะครับผม เนี่ยคือเราเคลียร์มังกรไวแบบนี้เราก็รีบกลับมาฟาร์มต่อหรือว่าถ้าเกิดเขาจะเอา dark เนี่ยเราก็สามารถมา fight ตรง dark ได้นะครับ ก็ทีนี้ก็ไล่วน timing เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าข้างบนมีบวกเราอยากจะแวะไปบนน่ะก็ได้นะครับแต่ผมเป็น Tulen ผมจะไม่ค่อยแวะเท่าไหร่นะครับผม Tulen มันไม่ใช่ตัวที่แบบอ่าเดินเกมไวขนาดนั้นในช่วงต้นเกมผมจะแบบโฟกัสฟาร์มก่อนนะครับ ต้องการของเอาไปแบบ ออกไปช็อตแล้วก็ ulti ตายเลยอะไรแบบนั้นนะครับผม แต่บริโป้เขาจะพาเล่นบนนะผมก็ เล่นกับลิโป้หน่อย ที่เราสามารถเล่นบนได้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเรามีแท่น warp นะครับ ถ้าเกิดแบบมัน creep กลางเข้าเงี้ยเราก็สามารถใช้แท่น warp เนี่ยเพื่อ warp ลงไปตรงกลางได้ ผมจะกดดันไม่ให้ offlane เขาได้ creep wave นี้นะครับผม แล้วก็ตีป้อมด้วยแต่เหมือนว่า โอเคเขาเข้ามาครับเรามาค้ำให้ให้ลิโป้เลยเพื่อลิโป้ค้ำครับเอาป้อม แตกเลยว่ะทุกคนป้อม โอ้โห เอาอย่างสุดช็อตนี้ แก๊กดึงมา อ่ะมันมันเป็นจังหวะได้เล่นก็ต้องเล่นนะครับเนี่ยเวทไหลเข้าป่าต่อได้เลย อย่างนี้ยาวครับผมผมจะขึ้นเป็นอาโกนี่ต่อนะ ปล่อยลิโป้เล่นไปก่อนครับแล้วเรา ulti ช่วยโอเค ลิโป้มันไม่ได้แพ้แก๊กอยู่แล้วนะต่อให้จะโดนดูดยังไงเนี่ยอ่าเดี๋ยวลิโป้ก็กด ulti แล้วก็ล้างดูดได้อยู่ดีนะครับ พอเราไม่มี debuff จากการตีมังกรเราก็เคลียร์ dark เลยนะครับ ถ้าเกิดมันติด debuff อยู่เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้เคลียร์เท่าไหร่เพราะว่ามันจะช้านะครับผม ผมเจ็บเลยว่ะทุกคนช็อตนี้แล้วก็ไม่ได้ปูมาด้วยกะจะเอาปูแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ลงไปเล่นตรง red เลยนะ เล่นบนยาวเลยแล้วก็ไหล ไหลเข้าไปเอา creep เขาในป่าด้วย แต่ถ้ามันไม่มีจังหวะให้ได้เล่นแบบนั้นนะคือผมก็จะมาฟาร์มบนเหมือนเดิมนะแต่แบบ ลิโป้มันข่มเลนได้ ก็เลยขึ้นไปเล่นกับลิโป้แล้วไหลได้ยาวเลย อ่ะตรงนี้เราต้องแบ่งหน้าที่นะเราเห็นลิโป้ไม่เดินมาบนผมก็จะมารับบนให้ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับเรามีแท่น warp ครับเราสามารถ warp ได้ถ้าเกิดเรามาเล่นบน ผมจะไหลเข้า creep ตัวเล็กเขาต่อนะ เพราะว่าจำได้ว่าอ่าเดี๋ยวแดงเขาจะเกิดนะครับ
My sword do the talking.
เราไม่กลัวนะ เวลเราเยอะกว่าของเราเยอะกว่าครับ เคลียร์บนครับผม เขาน่าจะตีเลสอยู่นะครับผมอ่ะเรากลับมาฟาร์มครับ
Silence is
เดี๋ยวชิ้นต่อไปจะเป็นดูดเลือดนะครับ ยังจะไม่ได้ออก ของฟาร์มเต็มครับผมแล้วตรงนี้อยู่ไป เราแรงมากเลยเห็นปะตอนนี้ โอ้โหเพื่อนเราโดนดึง แล้วผมเล่นตรงกลางก่อน เพื่อแบบกดดันแล้วได้ป้อมนะ เพราะว่าเลือดเขาน้อยนะครับ โซโล่เข้าไปงัดแล้ว ผมเติม damage ตายครับ ได้แก๊กปะ สวยริปโป้ปิดสวยจัด แต่ว่า creep หมดนะ ผมไหลเข้า blue ครับ ข้างล่างเล่นอยู่ เรามีตัวแข็งนะทุกคน เอา skill หมดไปกับริปโป้ละ ผมมีแข็งผมเล่นต่อได้ เรียบร้อยครับ เก็บงานได้สวย แล้วแล้วก็พอได้เป็นดูดเลือดผมก็จะอัพอ่าจะกลับมาออกเป็น item ฟาร์มเต็มนะครับ ที่ผมไม่ได้ออกเต็มเพราะ Tulen มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ตัวมันไม่ค่อยได้ตีอ่ะ ส่วนมากมันจะ skill เอาทำ damage เกียร์รถถังครับผม แล้วเข้าไปช็อตแก๊ก ได้เจ็บครับ แต่เราก็เจ็บเหมือนกัน ไม่ต้องกลับบ้านนะ เรามีดูดเลือดนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปฟาร์ม creep ในป่า เดี๋ยววนออกล่างเลือดก็เต็มแล้วนะครับ เนี่ยแต่ก็คือเงินเราจะรวยมากถ้าเราได้ฟาร์มต่อเนื่องแล้วเราก็ได้ทำเกมด้วย แต่ถ้ารูปเกมแบบทีมดูแบบ เอ่อ ทีมดูแบบสู้ไม่ได้ผมก็แนะนำว่าให้ฟาร์มรอจังหวะสวนนะ แต่ถ้าแบบทีมเหมือนจะเล่นได้เราก็ไปเล่นกับทีมหน่อยนะครับ เราเป็น Tulen ก็ไปยิง ulti ลัดก็ได้นะครับ หรือว่าไปยิง ulti เติม damage ก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้ค่ามันก็จะดีไง เงินมันก็จะรวยไวแล้วมันจะไหลครับ ผมจะโฟกัสในการเอา dark เป็นหลักนะครับผม เพราะว่าได้ dark เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการดันแบบดัน creep นะ creep จะแบบจะดันเข้าบ้านเขาตลอดแล้วแบบเขาจะ หาที่เล่นยากครับ เพราะว่า creep ดันเข้าบ้านเขาตลอดเนี้ยคือเขาก็ต้องมาคอยรับ creep ครับเขาจะมาดักล้อเล่น ดักแบบล้อดักเซอร์ไพรส์อ่ะคือมันทำได้ยากนะครับผม เนี่ยเดี๋ยว dark ตัวที่สองเกิดเนี่ยเราโซนเอา dark ตัวที่สองต่อได้นะ
Super creep
แต่สจวตจะตายแล้วนะทุกคนอยากเล่นมากเลยโอเคเพื่อนเล่นให้ละ มีคนตายไหมไม่มีคนตายครับ เอลสูตีป้อม แต่แก๊กเดินมาแล้วนะ อุ้ยเพื่อนเราโดนดึงว่ะ แก๊กไม่มีดึงนะเกมผมเล่นเลย อยากตีป้อมอยู่นะเล่นแค่เจ็ดร้อยแต่ว่า อ้าว ไอ้นี่ข้าวเป้งดิ อืมไม่ถึงนะครับ ตีคลิปโชว์ไปหนึ่งที แต่ได้ป้อมบนอยู่ดีนะเพราะว่าเขาไม่มีคนมากันนะครับ ผมไหลเดินเข้ามาบีบตรงกลางต่อแล้วลิโป้เล่นตรงนี้เข้ามาช็อตเอ้า passive หมดพอดี อุ๊ยจวด โอเค ถ้าโดนแปะโอกาสตายสูงนะ เกมมาได้บีบแล้วก็ควรจะต้องบีบเล่นครับ ถึงแม้ว่า creep บ้านเราจะเต็มป่าแต่ว่า อ่าเราต้องการบีบเขาให้เล่นอยู่หน้าบ้านนะผม ถ้ามันมี creep ดัน อะไรเงี้ยก็ควรที่จะ มาเล่นก่อนเพราะว่าเกมเรานำแล้วเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มอ่ะ เราต้องการจบเกมนะครับ แต่ถ้าแบบเพื่อนถอยแบบนี้แล้ว เขาตั้งรับก็ได้เราก็ถอยกันมาฟาร์มก่อนก็ได้นะครับมาเอา blue ไปใช้นะผม เพื่อจะมาไหลเข้า dark ต่อ เปิดเลยครับเดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยตี มั้ง หรือเพื่อนจะบวก เปิดรอละ ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆไม่มีคนไปล่างเนี่ยผมสามารถปล่อย dark ที่เลนล่างได้นะ เอาเลยแล้วกัน ลงมาก็โดน อุ้ยเกือบตายเหมือนกันดีนะ กระโดดไปข้างหลังเขาแล้วเขาทุบไม่โดน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมต้องหาเลือดฟื้นฟื้นเลือดก่อนครับเพราะว่าผมไม่อยากกลับบ้าน อันนี้เรียกว่ารู้งานนะลิปโป้ไปดันบนทันที เดล่าเราปล่อยอ่าเราปล่อย dark ไปแล้ว dark ก็จะเคลียร์ creep ล่างแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็เล่นแคมป์ตรงกลางครับ เลนบนก็ offlane ไปดัน macro ค่อนข้างดีครับทีมเรา ระวังแค่แก๊กดึงนะครับผมยืนหลัง creep ไว้ก็ได้นะ แต่จ่าย skill แล้วถอยออกมาครับวิ่โดนเหมือนกันนะเนี่ยแต่เขาก็เจ็บอยู่นะ โดน skill ผมไปโตโร่เข้าไปควิดแล้วครับผม แก๊กดึง โอ้แล้วฟิกดูด ดีนะผมกด ulti พอดี ออกมาก่อนครับ ulti เก็บอีก ulti อีกหนึ่งตัว โอ้แล้วหมดตี้แล้วนะ ไม่หรือว่าจะเป็น ใกล้ๆคิวอ่ะทุกคนช็อตนี้ โอ้ damage แบบเหลือๆเลย คือสิบเอ็ดนาทีของผมจะ full แล้วนะ <laughs> เรียบร้อยครับ จี จี จบบ้าผมริโป้ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแนวทางการเล่น Tulen ใน patch ใหม่นะครับก็เรียกว่าไม่ได้เป็นแค่ Tulen หรอกป่าทุกตัวแหละถ้าเกิดเราอยากรวยเราก็เล่นแบบเนี้ยแต่ว่า offlane อ่ะต้องเข้าใจด้วยเพื่อนอ่ะต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าเราไปเล่นเลนเขาเงี้ยแล้วเขาก็บ่นว่าเอ้ยมา tag ทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ตามมาดูด อี เอ็กซ์ พี กับเราในป่ามันก็จะทำให้เราเล่นลำบากหน่อยเพราะว่าเราจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมอ่ะยังไม่เข้าใจ macro นี้ผมว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับ macro เนี้ยมันถึงจะเล่นได้แบบแพร่หลายนะครับ อ่าถ้าอยากจะแนะนำนะครับผมก็ลองคุยกับเพื่อนร่วมทีมดูครับว่าเขาโอเคไหมที่จะเล่นแบบนี้ถ้าเกิดเขาไม่โอเคเนี่ยเราก็กลับไปเล่นแบบเดิมก็ได้ครับไม่ต้องไปต่อว่าเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยเรา เราต้องเล่นแบบไหนยังไงคือเขาคือเขาจะเสียเปรียบหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะยังไม่เข้าใจครับก็อาจจะต้องรอให้ macro เนี่ยมันแพร่หลายก่อนน่าจะดีกว่านะครับหรือว่าถ้าเกิดแบบอยากลองนะครับผมก็เอาเพื่อนมาเล่นด้วยน่าจะดีนะครับเพื่อนแบบกดสองกดสามก็ได้นะครับผมผมว่ามันน่าจะง่ายกว่าแบบไปเจรจาหรือว่าไปคุยกับคนใน rank นะครับผมแต่ว่าสูตรเนี่ยคือมันเวลไวจริงครับแล้วก็รวยไวด้วยนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับผมถ้าใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้หรือว่ากด Super Thanks เข้ามาก็ได้จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ